ตรวจสอบคนตรวจสอบคน พลอยห้ามดูของพี่นะ เออคนนี้คนนี้เลยตามตามตามมา ตามมาตามมา เล่นกับพลอยกับพี่แพรวเหมือนเดิมอุ้ยใครจุดพลุอ่ะพลอยเห็นคอยคนจุดพลุปะ
ฮะ
เห็นคนจุดพลุปะ
เห็น
เออ เฮ้ย พลอยห้ามดูของพี่นะ
อุ้ย
แต่แล้ว มาข้ามหมายเลขหกแล้ว เฮ้ยคนนี้คนร้าย
เกงในก็ไม่คลี่คลาย
เอ้ยไม่มีใครนำเลยเอาคนนี้แล้วกัน
ใครอ่ะสิบสามเหรอ
เออตามตาม เนียนเนียนเนียน ตามจ้า เอาเลยนำเลย <laughs> เปิดเสียงดีกว่าให้โอเค เล่นกับพี่แพรวกับพลอยเหมือนเดิม ของขวัญมีไหม
น้องรอยคะทำไมเกงในมันเหลืองอืออย่างนี้ลูก
ไม่รู้
เวลาเข้าห้องน้ำล้างแล้วเช็คบ้างหรือเปล่า
ไม่ ไป
ฮะ
ศูนย์
เออ
อะไรเป็นใครโอ้ยเป็นหัวไฟเป็นพวกหมาป่า
ตัวไฟต้อง
ใช่เป็นพวกหมาป่าเป็นคนเผา โอเคเราได้เวลาแล้ว ออกล่ะ เอาตามมาตามมาเฮ้ยมันมันมันเป็นระเบิดใครอ่ะเอา ตามตามตาม
เนี่ยน้องบอกว่าเสื้อซับในเนี่ยมันอยู่ที่พี่ทีมหรือเปล่าอะคะ
โอเค โอ้ยลุ้น
แถวนั้นอะ
งานนี้มีหนุก
นี้เสร็จแล้วไม่
อ้าวทำไมมันไม่ได้ตรวจวะ โอ้หมดแค่สองคน โอเค ใครจะนำบ้างไหมจ๊ะ ใครจะนำไหม โอ้ my god โอ้ my god โอ้ย ได้เวลาออกล่า แต่ไร้คนโหวต <laughs> โอเค อยากเล่นพื้นหลังนี้อีกเยอะๆอ้อโชว์โชว์โชว์ ไม่รู้ใครเป็น ตายอย่างสงบนะเพื่อน มันเขียนว่าอะไร โอ้โหโอเค ปิด ไม่มีใครโหวตเลยเหรอนำโหวตดีไหม ใครดีอ่ะ นั่นสิ ขอยังดูของพี่นะ นี่นำ นำ นำ มั่ว <laughs> โดนยายนะ วอดผิดขอโทษ sorry sorry X sorry X อุ้ยโยปูอุ้ย ถ้าโดน
พี่โดนอะไรเหรอ
ถ้าโดนควันถ้าพี่โดนควันเนี่ยพี่จะไม่สามารถใช้แบบเออเรียกว่าอะไรความสามารถของตัวเองได้แต่ว่าพวกปล่อยควันนี่คนดีนะ อืม
โอเคเข้าใจ
พวกปล่อยควันเนี่ยคนดี ไม่พี่แมวโดนค่ะ ไม่ อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดปล่อยควันติดกันสองครั้งนะพลอยก็จะ เออคนนั้นก็จะตาย
ใครฆ่าฉัน
<laughs> ไม่ น่าสงสารจังเลยพี่แพรเป็นคน พลอยพวกคนใช่ไหมพี่ว่าพลอยต้องเป็นควันแน่เลยใช่ไหม เป็นเป็นเป็นพวกคนเนาะ จริงคนดีอะนะ
เฮ้ยมีคนหล่นแล้วอ่ะ
อ๋อตามพลอยเป็นคนดีหรือว่าคนอะไรล่ะ
คนดีอ่ะ
แน่ใจให้พี่ดู อ่าเนี่ย <laughs> พี่โอดพลอยดีกว่าพลอยไม่ยอมให้ดู เลย พลอยตาสีไรตอบ
ตาสีม่วง
เออบอกเขียนไปเลยบอกว่าม่วงม่วงตาม่วงเร็วๆเดี๋ยวหมดเวลา พลอย พลอยโกหก ดีนะพี่ไม่ให้พลอยดูว่าพี่เป็น hunter งั้นเราก็คุยอย่างเปิดเผยสินะ เอาเลย นำเลยตามมาทุกคน เออเออดีดีโอ้โหประสานเสียงกันเลือก เฮ้ย ไปเลยห้าสี่สามสองหนึ่งตุ้ม คนธรรมดาเอาค่ะโดนฆ่าด้วย ใครเป็นหมาป่าเนาะ พลอย พลอยออกไปดูคลิปก็ได้นะแล้วพอจะพอจะเข้าเดี๋ยวพี่จะบอก อะไรโอเคโหวตมั่วแล้วก็ตามแล้วกันนะ เราหมดเวลา หกห้าสี่สามสองฝากด้วยนะเจ็ดคืออะไร โบ้ยความผิดใช่ไหม โอเคเขาน่าจะโบ้ยความผิดนะ เออมาไปสองคนชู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 เอาเจ็ดเลยไหม ฉันว่าสิบแปดอะ ตามเพื่อนตาม ดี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  ตามเรานะ สี่ห้าสี่สามสองหนึ่ง เธอเป็นอะไรเธอเป็นใครนั่นไงสิบสองพิมพ์ก่อนตายเลยว่าสิบแปดเป็น ว้าว รอสิบสอง สิบสองพิมพ์สิเธอไงสิบแปดวูฟนำเลย บ๊ายบายหมาป่า โอเค อุ๊ยเป็นคนดีค่ะ เพื่อนเราตายอ่ะตรวจไม่ถูกด้วย สิบสี่เธอเป็นอ้าวเฮ้ยทำไมโหดไม่โหด ตายแน่เลยเรา โอเค เราต้องพิมพ์บอก สิบสี่หมา ตามตามตาม ตามเลยเพื่อนเออถูกแล้วยี่เราหมดเวลาจบเกม ชนะเย้ ว้าวเราเป็นอันนี้ คีฮีฮีเราจะไปฆ่าไอ้คนนี้ดีกว่า ไปเลยไป เย้ ว้า